ไปที่ Clip of the Town นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องสุนัขนะครับในช่วงอากาศหนาวๆกันหน่อยนะฮะจะน่ารักขนาดไหนนะครับติดตามได้ในช่วง Clip of the Town ครับ เพจ Hot News นะครับได้โพสต์คลิปน้องหมาพันธุ์โกลเด้นนะครับที่มาในชุดสีส้มสวมหมวกกันหนาวนะคุณมัติกาคล้าจิตครับ
หมวกกันหนาวอยู่ใส่เลยดิ ใส่ โอ้ยคนละข่าวกันแต่กูเพิ่งเดียว
มันขัดให้หยัง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันขัดให้หยังมันขัดให้หยังฮะให้ถามเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ มันขัดให้หยัง อยากอ่านไปหยังคือบ่บอกว่ากูสิอ่านคลิปนี้เด้อสิมาขัดให้หยังเอาคุณผู้ชมดูนะฮะ ในในเนื้อข่าวนะครับ
กูบังคับ
สวมหมวกกันหนาวนะฮะ
กูบังคับแปดเออกูขอโทษกูบังคับแปด กูว่าไม่งานผิด
คุณผู้ชมตัดสินใจเอาด้วยนะครับคือผมไม่ได้ทำผิดอะไรนะฮะ
เอาเอาไปไปไป
ให้คุณผู้ชมตัดสินใจเองคุณผู้ชมก็สิมีสมองในการตัดสินใจนะครับ
สวมหมวกกันหนาว
หมวกกันหนาวหมวกไหมพรมไหม
กูไม่เคยได้ยินศัพท์นี่หมวกกันหนาว
เสียกันหนาวมีบ่
มีแต่ว่าหมวกกันหนาวมี กูไม่เคยได้ยินศัพท์นี่ที่ว่าหมวกกันหนาว ศัพท์ไหมมาแต่ใส่ดิ
หมวกไหมพรมไหมกันหนาวไหม
ก็หมวกไม่พุ่มกับว่าหมวกไม่พุ่มเนี่ยอย่ามาหมวกกันหนาว
นั่นคือหมวกกันหนาวไหมเนาะ
กูไม่เคยได้ยินหมวกกันหนาว
ย่ำหนาฝนมันก็หมวกกันฝนได้ ย่ำหนาร้อนมันก็เป็นหมวกกันร้อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ใส่นี่หมวกกันหนาวมาแต่ใส่นี่
บอผิดพลาดละเยอะสิมาเว้า ใครอยากอ่านก็ไปอ่านเองไปทั้งสองคลิปป่วยให้แล้วเอา ฉันบ่มาก
มันเป็นหมวกยังเอา
หมวกกันหนาว
ไม่หมวก แต่ว่าที่ฉันจะแก้ข่าวหน่อยนะคุณผู้ชมตรงที่
ไม่ต้องมาแก้ข่าวฮะ
ไม่ที่ฉันจะแก้ตรงที่ว่าคุณณัฐพงศ์บอกบอกว่าน้องหมาเนี่ยคือหนาวจนปากสั่นเหมือนในฉันตนฟันกระทบกันดิฉันยังโชคดีนะมีฟันแต่ว่าคุณที่ใส่ฟันปลอมนะก็ยัง
อ่า
ไม่ได้นะคุณเนี่ยไม่มีฟันนะเดี๋ยวแก้ข่าวให้คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมก็หาว่าฉันแก่นะไม่ได้นะ อ่ะคุณผู้ชมไปคลิปต่อไปคุณผู้ชม ยี่พวงดิคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง เค ที วี แล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมทาง ไอ พี เอ็ม ด้วยนะคะข่าวประจำวันของเราในวันนี้นะคะพบกับเราสองคนค่ะคุณณัฐพงษ์เรืองวิริยานุกุลและดิฉันมติกาคลาจิตนะคะส่วนประเด็นข่าวของเราในวันนี้ยังคงไม่ติดตามหลากหลายเช่นเคยค่ะ
ครับไปเริ่มต้นข่าวแรกนะครับหมอยจาก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เลยห้ามลบเลยเก็บไว้เก็บไว้ บังเต้ยถ้ามึงลบมึงมึงออกจากสตูไปเลยมึงห้ามลบ
หมอยจากจากไหนเราหมอยนะจากไหน เฮ้ยใครเขียนปี้ผิดปะวะ
โอ้ยยาย
เอาใหม่แต่ห้าม
มันเลียวไปเห็น
เอาใหม่แต่ห้ามลบด้วยมึง ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีทัศนคติที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นแกนนำหรือกลุ่มตัวอย่างขยายผลไปสู่กลุ่มเยาวชนโอ้ยปอบมึงเอ้ยกูสวน มึงเสียออกไปก็ออกไปกูอ่านผู้เดียวก็ได้
เดี๋ยวไว้นะช็อตนี้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ช็อตนี้เก็บไว้
มันเสือกห้องว่าดีนะใครเนาะ
มึงเสือกอยากบังอย่างเฮียนตอนนี้กูถามกันน่ะ มันบอกไปใส่ดอกเฮือนน่ะน่ะกูสวนเลย
โอ้ยย่านไกลเสีย
โอ้ยกูแหงห้อนอยู่กู
ได้ยินเสียงไหม
เหมือนศัตรูได้ยินเสียงไก่ห้องอ่ะนะ บรรลุนปิดไม่ก่อน กูสั่ง
มันห้องวัวห้องแมวอย่างเงี้ยนี่
หมดใส่แล้วบ้างหันนี่ ทุกวันนี้น่าจะน้อยมากแล้วนะคุณวิชาเรียนนี้ที่จะยังมีอยู่ในทุกวันนี้นะคะ
คุณเคยคุณเคยท่องไหมครับคุณแมติกา
ดิฉันว่าดิฉันเคยนะแต่ดิฉันจำไม่ได้แล้วคุณ
ก่อนไหนฮะ
โอ้ยมันก็นานแล้วนะคุณ
ปิดเว็บขำกั้นเลย
มันขนาดแล้วเนี่ยคุณ มัน
น้ำตาคือเจ็บ มัน มันอาจจะ มันก็นานแล้วแหละก็ ก็มันก็นานแล้วนะ ว่าทีเดียว ก็เลยบอกทีเดียวมันก็นาน
ขาดกันขาดกัน ใบตองมันเกิดจากต้นนี้อย่างฮะ
ฮะ
ใบตองเกิดจากต้นอย่าง
ต้นบักท่าน ถามบ่ได้หนังสือให้ขาด เออเป็นใบตองกล้วยตานี่เด้
อ๋อ
เออ ขาดอ่านแล้วล่ะสวดดูให้จบสำนั่นล่ะ <coughs>
คือว่าอ่านต่อ
อยากเฮ็ดก็ไปซื้อเอาโลดบ่ต้องมาหาซื้อใบตองเฮ็ดดอกเขาขายอันละสามสิบ ยี่สิบก็เฮ็ดโลดเฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะ
กระซุ่มกระซุ่มนี่ล่ะ
ภาษาว่าไปร้อยผู้เดียวฮอบ่มีผู้ไปร้อยน้ำสิอยากได้หยังงามก็ดอก เบิ่งเขาเฮ็ดอันโดนให้โดนคาตีเขาโอ้แพง ปีนึงเขาได้ขายเที่ยเดียวนึงซื้อรถเปียง อันละร้อยก็ซื้อรถเปียง
จากใจ จากใจตีนี่
ภาษาใบเตยพับพับพับขายอันละห้าสิบบาทก็ซื้อโลด เฮ็ดมักง่ายให้ขาดลางคนก็ได้ เออพับจีบก็บ่พับจักเม็ดจักหน่อย
บอกไปมันหลายล้านด้วยดิ
อืม
ว่าจะไปซื้อไปเลยอุ้ยร้านสุดท้ายแล้วค่ะไม่มีแล้วนะคะสำหรับขายหกสิบบาท
อืม หมดแล้วค่ะเอามาตั้งทีละสองมันจะหมดแล้วนะคะพอซื้อไปเอามาตั้งอีกสี่พุ่นนะตัวให้ตัว ฉันจะสั่ง
เขาก็ได้ขายย้ำย้ำย้ำร้อยกระทงนี่แหละเขาไม่ได้ขายดูดอก
โอ้ยว่าปีละเทีย
ไปหาจมนั่นเฮ็ดว่าเป็นวันนั้นก็เฮ็ดจะอยู่บ้านไปหาห้างโกกล้วยมากถือเขาได้อีก
อันนี้ครับสองคนร้ายนี่ เขามาในร้านกาแฟหวังขโมยของมีค่า
ของมีค่านี่คืออย่าง
ฮะ ของมีค่ากับต้มเด้
อืม
มีข่ามีตะไคร้มี หัวหอมพุ่นเด้
อ่า
ต้มยำอ่ะ
ต้มข่าไก่ใช่ไหมของมีค่าโอ้ย
เออต้มข่ามีค่า
มันหิวเขากันว่าสัน
มันหิวเข่า
ของมีค่า ของมีตะไคร้มันก็จะ
มีค่ามีค่ามีค่าว่าเป็นมีค่า
โอ้ตี มาสั่นเนี่ยเว้ยเอาละครับไปที่ช่วง Clip of the Town นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับสีสันวันคริสต์มาสนะครับคุณยายวัยแปดสิบปีโชว์ลีลาแดนซ์ฉลองกันสุดซึ้งสุดท้ายเป็นลม
ซึ่งจังใดค่ะเขามั่นแหม
เอาเป็นลมไหม
ฉลองคริสต์มาสนะครับ สุดซึ้ง ไม่มันแมวเลย
เพราะว่าสุดมั่นกับว่าสุดมั่นเลยเว้ยเออสุดซึ้งปะนะ
เป็นเพลงเสา
สุดท้ายเป็นลมเลย
ซึ้งว่าเกือบตาย เพราะว่าเร็วๆห่วย แต่บ่ได้สู่กูอ่านข่าวกันไม่ยแก้วก็มาเย็นหลักเด้อ ทุกข่าวต้องมีเดทแอร์มึงก็เห็นมาสิ
เออ
มึงเคยอ่านกับเล่าวะ
เฮ้ยสามสอง
ส่วนคลิปต่อมาคุณผู้ชมจะพาไปดูเขาบอกว่าคุณพ่อท่านหนึ่งคุณคืออัดคลิปทำร้ายร่างกายภรรยาภายในรถยนต์โชว์ลูกด้วยคุณ
อืม
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ พวกพักพวกพักหรือเขาเอฟเฟกต์ไง เขาต้องมีเอฟเฟกต์ดิ ท่านั้นว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเด้
อืม
เดี๋ยวมันกัน
พวกพวกพัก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 พวก พักพวก
ตื่นพี่ดี ยี่ปัวมึงกลัวมันกลัวเสียงวะ
คือตื่นข่าวแขวพวกนึงไหม
ตื่นตัว เพราะว่ายังไม่ตีย่านเดี๋ยวของกดไปถืออันนี้ไหมมองอันนี้ไหมก็เลยระวังไหม
เข้าห้องน้ำห้องในเนี่ยน้ำท่วมเอา
อีหลี
ก็สิไปทำท่ามุดน้ำแล้วปล่อยนี่ก็
บ่ได้
ห้ามมันบุ่นขึ้นมาทางหน้าเจ้าของ
น้ำมันบ่ไหล
มันสิเอาขออนุญาตกันใส่ถุงพลาสติกลอยไปน้ำน้ำหาผู้ทั้งอันทั้งล่างนั่นโอ้ถุงหยังเนาะถุงยังชีพ
ก็บ่ได้ ถุงยังชีพ
<laughs> ว่ามันผู้ใดปล่อยถุงยังชีพมาติ ว่ามันหมกป่ามันหมกไข่ป่า ยกขึ้นมาเองเด้
โอ้ยเอาละ
นี่แหละเพิ่นสำคัญนี่ แต่เพิ่นจ่อเก้าอี้แล้วมันลงใส่บัดนี้
เดี๋ยวแม่เอาถุงดำคุ้มไปก่อน
เออ สำคัญสำคัญเรื่องเข้าห้องน้ำ แต่เฮาบ่น้ำท่วมเอาปวดแห้งๆบ่มีหม่องเข้าเฮียงเด้เอาแม่นบ่ซั่น เดี๋ยวตนเพิ่นอยู่เด้เอ้าผู้ใดซอย ซอยเหลือเพิ่นทางใดได้ก็ซอย
ก็ให้พี่น้องหลายๆเด้อ ให้จำนงเด้อ
เอาข้อยก็บอกความจริงมันมีกรณีแล้ว
มันก็ บ่บอกก็ได้
สมไข่ปลา
ส่ง ผมก็บอกผมมันแมนปวดเว้ย
เอาอันนี้ ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นเพิ่นบอกว่าอุทกภัยในพื้นที่ <laughs> เอาละ
ถูกยึดที่
เออในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอาจมีเด็กและเยาวชนว่าต้องไปเข้าคิว
ตี
นวลดี
เวลาเพิ่นเน็กเพิ่นยังไปตามีแห้ง
ว้ายศอกนี่ตึกเข้าไปนี่แต่ละบาทนี่
เว้ยน้ำตาไหลยาวๆย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จน
เอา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 อีนางนี่แม่เขาอัดอยู่ไหม
อัดอยู่
ป้าจะคนเดียวเดียวทีมงานมึงมีกี่กับมีกี่โอ้ยคำนั้นรายการสดเหรอกูอยากควาย
ทำไมรายการสดกำลังไห้แล้วเหรอ
เอา
โอ้ย
โอ้ยชีวิตให้กูหัวจะเถอะ
บางนี่ก็บอกควักไว้เว้ย
กูเกลียดมาลงดอกอ่ะ
เมื่อกี้ก็ยังว่ากำลังจะว่าน้องน้อง
แต่เปิดประตูเข้ามาแล้วกูก็ตื่นแล้วตึมเลย
อันนี้มึงเอ็นเฮียให้มันจังไหนนี่
เฟียดโอ้ยเอาเอาไหมเอากาสวงไหม
บ่ต้องเดี๋ยวเงินให้ดอกกูสร้างมึง
เออพอดก่อน
นอกจากนี้นะคะยังให้โครงการชลประทานจังหวัดทำหนัง มึงมาเท่าเสืออีพวกเสือมันไหนเสือ
เป็นยังครับ
ปิดเสียง
ปีแล้ว
นอกจากนี้ไหมแต่ไม่รู้มันยังไงนะขณะที่ลูกกำลังฉี่อวัยวะเพศลูกนะดันหลุดออกมาจากปากคุณจากปากขวดเอาไปปากมาได้
จากปากคุณ หลุดออกมาจากปากคุณ
ข่อยไม่ได้ไปอมหาเล็กน้อยมาเก้าหาสิบ่ได้นะคะ
ค่ะมันติดตา
มีเบอร์ทนายประสงค์กูจะโทรฟ้องนั่งอยู่ซื่อๆจังได้มาหาข่อยไปอมหาเล็กน้อยจังซั่นออกจากปากคุณพะซั่นกูละคนขี้ลูกวาบเลยแล้วแม่กูไม่ได้เฮ็ดนะสูมีนี่แม่
มันจะเป็นไงอมเล็กหน่อยมาเออเองก็คุยเอาไปเจ็บท้องข่าวประจำวันของเราในวันนี้ค่ะพบกับเราสองคนนะคะคุณ NUTTAPONG RUENGVIRIYANUKUL และดิฉันมริกาคราจิตค่ะ
ครับ
ส่วนประเด็นค่ะ มึงเห็นคือขับแบบนั้น
มันอื่นอะไรพอดี
มันดีค่ะยิ่งบอก
มันคือมันคืออะไรพอดีมันคือมันออกไปไปพอดีนะ
ข่าวประจำวันของเราในวันนี้ค่ะพบกับเราสองคนนะคะคุณ NUTTAPONG RUENGVIRIYANUKUL และดิฉันมริกาคราจิตค่ะ
ครับ
ส่วนประเด็นข่าวของเราในวันนี้นะคะยังคงมีติดตาม กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษมันยังหัวอีหลี เดี๋ยว
ข่อยสิบ่ขับเด้อ แล้วเจ้าก็สิหัวใส่เบิ่งโลดข่อยบ่ขับเจ้าก็สิหัว
มึงมาต้องขับมึงมาต้องเฮ็ดเทียอย่างไรมึงถ้าเปิดหนานึงย่างย่างเดียวเลยปะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง เค ที วี และก็ผู้ชมที่รับชมทาง ไอ พี เอ็ม ด้วยนะคะข่าวประจำวันของเราในวันนี้ค่ะพบกับเราสองคนนะคะคุณ NUTTAPONG RUENGVIRIYANUKUL และดิฉันมาติกา
นั่นเห็นบ่ ว่าเหรอวะ
ขอโทษขอโทษ
นั่นสิว่าแล้วเป็น
กูไปเฮียยัง
ถือด้าแล้วจนเป็นบ้าที
มีเกษตรกรชาวนาแปลงใหญ่นะคะเข้าร่วมงานในครั้งนี้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ
คือหูไปนับแต่หึง
เอากูเป็นคนสลาดแม่กะใช้ตาคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูหู้
พันหกซุ่มแม่ค้าแม่ขายคือบ่นับ
พันห้า บ่นับเหลวว่าเราบ่ได้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ไหมเราเป็นแค่คนมาขายของสินค้าโอท็อป
สติแล้วเห็ดจังไดเราเห็ดแปลงน้อยบักซีดาแปลงบักใหญ่เจ้ายังเลี้ยวบ่อยู่นี่
บ่ยาย
น้อยต้องว่ากว่า สองพันตรงนั้นสิ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พูดไปว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ใช่นะต้องที่จริงต้อง สองพัน กว่าคน
ผู้ขี่ดังสิกูอ้างสิแต่
ต้องมาสั่นตัวเนาะเพราะเพราะว่าดิฉันลืมนะพ่อค้าแม่ค้าและคนที่มาเข้าห้องน้ำบางสิ มันคาดสายตาดิฉันไปบางสิ
เอามาเอามาเอามา
จังหวัดขอนแก่นครับนะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดข้นบนรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับโอ้ยจระเข้
แม้ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
พี่เกมพี่เกม มีมีสองช็อตเลยมีช็อตที่ไม่กับช็อตที่อยู่
อ่ะโอเค
ห้าสี่สามสองอืมตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
อืม
มาแล้ว
แล้วทำไมมันต้องอื้อของกูด้วย ถามหน่อย อยู่ดีมันก็